ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารวันนี้สอนทำกันแบบง่ายๆไปครัวเราว่าเข้าครัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็
ครับ
ครับ
ไปมองโน่นมองนี่โอ้โหบางทีมันเบื่อนะ
ครับ
กินโน่นกินนี่เอามันเด็ดๆหน่อยนะวันนี้แซ่บๆนิดนึง
ครับผม
โอ้โหแบบเหนื่อยๆมาจากทำงานนะเราก็อยากแบบ
เป็น เป็นธรรมดากิน
สดหน่อย
สดสด
เป็นชิ้นเป็นอันกินง่ายๆไม่เอาดีกว่าอยากจะมีกระดงกระดูกกินยงกินยากสักนิดนึงให้มีสีสัน
อ่ะ มีสีสันก็เอาหัวปลาแล้วกัน
อ่า เอาก็ดีฮะอ่า
วันนี้เราจะสอนท่านทำนะครับต้มឍาหัวปลา
อ่า
ปลาอะไร
ตอนนี้ปลากระพง
ครับเออ
ปลานี่ต้องปลากระพง
ปลากระพงนะ
กระพงน้ำคงขึ้นลง
น้ำคงขึ้นลงลง
นึกแล้วผมผมนึกแล้วจริง
ใจ
ผมนึกแล้วจริงท่านผู้ชม
ไม่น่า ไม่น่าเลยครับ
ผมว่าไอ้สองคนนี้ไอ้หัวท้ายมันนัดกันผมดูแล้วผมนึกลักษณะการว่าปลากระพงน้ำขึ้นลงนะไม่ใช่นี่ปลากระพงจริงๆเป็นปลากระพงทะเลตัวเริ่มเทิ่มลึกมาก
น้ำลึกใช่ไหม
ครับ
ลึกพอท่วมตัวเธอได้นะ ท่านผู้ชมครับร้านที่จะมาสอนท่านในวันนี้เป็นร้านซึ่งมีความเก่าแก่ เกือบร้อยปีแล้วนะครับ
โอ้โห
เกือบร้อยปีจริงๆนั่นคือร้านข้าวต้มปลาห้าแยกพลับพลาชัย
ครับ
เขามีความสุดยอดในการทำอาหารประเภทนี้อย่างยิ่ง
ครับ
เกือบร้อยปี
เกือบร้อยปีจริงๆ
เนี่ยอาพูดมาขนาดนี้คิดดูอย่าว่าแต่พวกเราตกใจคนดูตกใจ
ครับ
ปลากระพงยังตกใจเลย
อ้าปากเลยอ้าปาก
ทำไมครับ
เนี่ย
หวอ
โอ้โ
โอ้โ
ปากปากผม
ห
ห
ตกใจอ้าปากหวอเลยอย่าพึ่งวันนี้เขาจะมาสอนเราทำต้มឍาหัวปลาว่าทำอย่างไรถึงจะอร่อยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวิรัตพรเทพเจริญจากร้านข้าวต้มปลาห้าแยกพลับพลาชัยครับ
ครับ
สวัสดีครับเชิญเลยคุณวิรัตมานี่เลย
ครับ อ่า โอ้โห
คุณวิรัตเนี่ยเป็นรุ่นสามรุ่นสี่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นรุ่นสามรุ่นสี่แล้ว
เป็นรุ่นที่สี่ครับ
รุ่นที่สี่รุ่นที่สี่แล้วนะครับจริงๆนะแต่คุณพ่อทำอยู่ซึ่งปัจจุบันคุณพ่อท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ใช่ครับผม
และเห็นหนุ่มๆอย่างนี้ ปัจจุบันอายุยี่สิบสองเอง
ครับ
ยี่สิบสองนะแต่เห็นหนุ่มๆอย่างนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมยี่สิบสองทำมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ด สิบสอง ช่วยพ่อช่วยแม่มาตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ครับก็ได้เข้าไปช่วยพ่อแม่ตั้งแต่อายุสิบสามสิบสี่
ลูกกตัญญูเลย
อ่า
ใช่
เออ
กตัญญูลูกกตัญญู
เนี่ยพอพอเห็นเขากลับไปทำบ้างวันนี้ก็ยังไม่สายนะ
เขาทำอยู่แล้วเขากตัญญูอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำอย่างไรเลือกปลาอย่างไรและวิธีการทำให้มันอร่อยทำอย่างไรท่านทำได้แน่ๆเมนูนี้ขอให้วัตถุดิบมีเท่านั้นเอง
มีคุณภาพทุกอย่างมีคุณภาพทุกอย่างออกมาดีครับ
ใช่ไหม ใช่ครับแต่ว่าขอนิดนึงก่อนร้านข้าวต้มปลาห้าแยกพลับพลาชัยเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
อยู่บริเวณห้าแยกพระพาชัยเลยครับหน้าโรงจำนำหลังป้อมตำรวจครับ
โอ้โหตั้งกลางห้าแยก
อ๋อ ไง
เออ
หน้า
หน้าเป็นโรงจำนำ
อ้าว
หลังเป็น
ล้างไปเลย
หลังป้อมตำรวจ
โอ work เลย
หลังจากที่กินข้าวเสร็จปุ๊บไม่มีตังค์จ่ายก็ไปเข้าโรงจำนำ
เออ
หรือ
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีตังค์จ่ายจริงๆ
เออ
อ่ะ
ของก็ไม่มีไปจำนำเจอตำรวจแน่นอน
เออ เจอตำรวจแน่นอนร้านนี้ work มากเลยฮะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ตำรวจก็จำนำนะฮะ
หรือถ้าไปไม่ถูก จอดรถผิดที่เลยครับ เดี๋ยวเขาจะลากไปสอนอยเลย
อ่า <laughs> เดี๋ยวเจอกันเองนะฮะ
อันนั้นโดนชัวร์ครับ
เราดู โดนชัวร์นะฮะเราดูพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือที่ร้านนะครับและนั่นคือพี่สาวนะครับสุภาพสตรีคนนี้นะครับแล้วเขาร่วมกันทำงานมานี่คือปลากระพงที่เลือก
ปลากระพงตัวนี้ไซส์ ยี่สิบ โลได้ครับ
ครับ
เราต้องเอามาลอกเกล็ดให้สะอาดนะครับผม
ครับ
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นหัวปลาตามขนาดที่เราต้องการนะครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมดู
แยกเป็นชิ้นส่วนเนี่ยครับ
แยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วเอามา
ต้มครับ
ต้ม
ต้มรอในให้
ต้มเนี่ยน้ำธรรมดาเลยใช่ไหม
เป็นน้ำซุปสต๊อกครับ
น้ำสต๊อกครับเอาน้ำสต๊อกหมูมาต้ม
ใช่ครับสต๊อกนี่ใช้ส่วนเล้งนะครับ
นะครับ ใช้ส่วนเล้งด้วยนะครับสต๊อกส่วนเล้งเอามาต้มมันถึงจะอร่อย
ครับผมเคี่ยว สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ใส่
แล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปกติครับ เครื่องต้มยำ
ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปกติคือเราต้มกับน้ำเล็กนั้นท่านผู้ชมต้มไปเลยแล้วก็ใส่พวกนี้ลงไป
ใช่ครับแต่ระหว่าง
พอมันเดือด
แต่ระหว่างนั้นเราต้องเอาหัวปลาลงไปให้มันดูก่อนจะสุกก่อนจะสุกนะครับแล้วเราค่อยใส่เครื่องต้มยำลงไปครับ
อ่าอ่า ค่อยใส่เครื่องต้มยำลงไปเราถึงใส่ลงไปแล้วนี่เราใส่เห็ดลงไปแล้ว
ครับผม
พอรอมันเดือดอีกทีนึง
เราใส่พริก
รอมันเดือด
เราจะมาปรุงรสมันครับ โดยใส่พริก
อ่า
ใส่น้ำปลา ใส่มะนาวตามเอาทีหลังครับ
ครับผมแล้ววิธีเขาใส่ท่านผู้ชมเขาใส่พริกก่อนนะครับรอให้มันเดือดเขาบอกว่ารอพริกเปลี่ยนสีนิดนึงแล้ว
ให้มันออกสีแดงในน้ำแกงก่อนครับ
ใช่มาแล้วถึงจะใส่น้ำมะนาวลงไป
ครับ
นี่ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวตามแบบต้มยำทุกอย่างท่านผู้ชมเมื่อน้ำมะนาวเราคนกันได้ที่เสร็จเรียบร้อยเขาถึงใส่น้ำปลาลงไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะเขาเขาใช้วิธีการนี้นะคุณอ้อ
ทีละอย่าง
ค่อยๆไล่เดือดทีละอย่างแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็คนนะครับคนให้เข้ากัน
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงครับ อยากได้ของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับ
ต้องใจเย็นๆแล้วนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือผักชีฝรั่งครับใส่ทีหลังสุดเลยครับ
ผักชีฝรั่งใส่ทีหลังสุดลงไปให้ไฟเดือดเต็มๆเลยคราวนี้
แล้วก็เทขึ้นได้เลยครับ
แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลย
ใช่ครับ
ต้มยัำหัวปลาครับ มันง่ายมาก มันง่ายจนไม่รู้จะเรียกว่าสุดง่ายไงแต่ว่าก่อนอื่นคำว่าง่ายที่สุดนะฮะมันมาจากความยากด้วยเพราะว่าเวลาที่ท่านไปทำบางทีเราไม่รู้ท่านผู้ชมว่าเอ้ยเราต้มยัำหัวปลาเราจะกินกับไอ้น้ำซุปเนี่ยน้ำสต๊อกสต๊อกแบบไหนดี
บางคนก็คิดว่าเอาน้ำเปล่าๆมาต้ม
น้ำเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ใช้น้ำสต๊อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และน้ำสต๊อกใช้ส่วน
เล้ง
เล้งครับ
เล้งเท่านั้นเห็นป่ะ
ถ้าเกิดเป็นน้ำเปล่าๆปกติรสมันจะไม่กลมกล่อมครับ
ไม่ได้เลยแล้วต้องเอาส่วนเล้งเห็นไหมบางคนบอกไปเอากระดูกโครงไก่ได้ไหมต้มโครงไก่เนี่ยไม่ใช่นะฮะถ้าสำหรับปลากระพงหัวปลาเขาใช้เล้งใช้เล้งเท่านั้นนะครับเล้ง
ใช่ครับ
นาฬิกาอีกแล้ว
นาฬิกา คนละเล้งเหรอครับคนละเล้งคนละเล้งเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินยาแล้วเดี๋ยวได้กิน
ครับ เล็กใกล้แล้ว เดี๋ยวได้กินยาแล้ว ขอกินนี่ไปก่อนได้ไหม นะครับ เราใช้ส่วนเล้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นน้ำสต๊อกตรงนี้เวลาที่ไปเคี่ยวเคี่ยวสต๊อกมันเคี่ยว
ครับ
ครับ
ก่อนตั้ง สี่ห้า ชั่วโมง
ใช่ครับ ตั้งสี่ชั่วสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงได้ครับ
รอไว้เลยเพราะฉะนั้นเราก็เอาน้ำซุปเนี่ยน้ำสต๊อกเราเนี่ยเมื่อทำเล้งสี่ห้าชั่วโมงแล้วรอไว้
รอไว้เลยครับ คือ คือปกติน้ำนี้จะเป็นน้ำสต๊อกคือน้ำแกงของที่ร้านอยู่แล้วครับในที่ใส่ในข้าวต้มปลาครับ
อืม เพราะว่าเขาทำอย่างนั้นไงเขามี
อ๋ออย่างนี้ถ้าคนทางบ้านทำสต็อกงี้ก็ต้องจดตัวเลขดีๆหน่อยไม่งั้นของมันจะสะกัน
ไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลย
ใช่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 
ไปทางนู้นเลย
เออ
กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
กำลังจะดีอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทีละอย่างทีละอย่างก่อนเอาก่อนนี้น้ำสต๊อกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสังเกตนะถ้าท่านรู้จักสังเกตนิดเดียวเขาร้านขายข้าวต้มปลาแต่น้ำสต๊อกที่เขาใช้เขาใช้ส่วนเล้งเพราะฉะนั้นแสดงว่าสต๊อกเล้งกับปลามันเข้ากัน
ครับผม
ใช่ครับ
นี่ผมอยากบอกตรงนี้ผมอยากบอกว่าเวลาที่เอามาบอกมาบอกทำไมมาบอกว่าเวลาท่านจะทำให้อร่อยทำอย่างที่ผู้ชำนาญเกือบร้อยปีเขาทำกันเ
อืม
ครับ
ครับ
พราะฉะนั้นเขาใช้ส่วนเล้งน้ำสต๊อกจากเล้งกับปลาเพราะข้าวต้มปลาเขาก็ใช้น้ำสต๊อกนี้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ครับ
อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยตอนนี้การเลือกปลาครับ
วิธีการเลือกปลาเราต้องเลือกปลาที่แบบเกล็ดเต็มตัวนะครับตาต้องใสแล้วปกติเวลาเราลอกเกล็ดออกมาเนี่ยครับเราจะดูที่สีหนังของมัน
นี่ อืม อืม
ถ้าเกิดสีส้มเข้มเกินไปปลาจะเหนียวนะครับถ้าเกิดสีอ่อนๆจะแตกเราต้องเอาแบบกลางๆครับ
อืม ครับแต่นี่ผมก็เลยขออธิบายเพิ่มเติมนี่ถ้าสีส้มเข้มเกินไปแสดงว่าปลาตัวนั้นอ่ะมันเป็นปลาแก่
ใช่ครับผม
คือหมายความว่ามันแก่มากแล้วมันหนังจะหนาขึ้นและความเซลล์ผิวหนังมันจะสีมากขึ้นเขาเนี่ยเขาค้าขายเขาจะรู้เขาจะไม่เลือกแบบนั้น
เราจะเลือกแบบที่พอดีทั้งหนังนุ่มเนื้อนิ่มพอดีเลยครับไม่แตก
นี่เพราะฉะนั้นถ้าเข้มเกินไปใช้ไม่ได้ ถ้าอ่อนจนเกินไปก็ไม่อร่อย
ใช่ครับ
เขาเลือกกลางๆโดยปกติแล้วน้ำหนักปลาชนิดนี้ถ้ามุดมันได้พอดีพอดีจะอยู่ที่ประมาณ
สิบแปดโลถึงจะดีครับ
โอ้โห
เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมวันนี้มาบอกไม่ใช่ว่าอยู่ๆเฮ้ยมาสอนแค่นี้ ประมาณสิบแปดโลถึงจะดีเพราะฉะนั้นท่านไปปุ๊บท่านไปตลาดท่านมองเห็นแล้วปลาตัวนี้ ท่านขอซื้อแต่หัวเขาขายไหมครับ
ก็มีแบ่งขายนะครับแต่ราคาสูง
นี่
อ๋อ
หน่อย
แต่ราคามันจะสูงหน่อย
ไม่เหมือนหัวปลาเล็ก
อ๋อซื้อตัวไปเลยสิ
ซื้อโอ้โหซื้อทั้งตัวกินกระตายเลยนะฮะ
เนี่ยเราจะต้มหัวนะครับ
ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยถ้าอยู่ว่าคุณคุณท่านผู้ชมไม่เห็นนะว่ามันใหญ่ขนาดคุณต้องไปยืนเทียบฮะ
อ่ะ นี่นี่
เนี่ยดูดูขนาดเทียบฮะนี่ดูนะฮะตัวใหญ่มากนะฮะเนี่ย
โอ้โห
เบิ่มบั่มเลยนะฮะ
ครับหนึ่งหัวจริงๆเนี่ยหนึ่งหัวที่เราตัดมาแล้วอย่างคุณอ้อครับโชว์นิดนึงเราเราทำได้กี่ได้ทำได้กี่หม้อเนี่ยหนึ่งหัวจริงๆ
ๆอย่างนี้ตกประมาณสามถึงสี่ชามครับ
สามถึงสี่ชามเราแบ่งตัดได้สับได้แล้วเอามาถึงสามถึงสี่ชามผมเนี่ยนะส่วนลูกตาไม่เคยพลาด
กิน
อร่อย
ประโยชน์
ด้วยเหรอ
ใช่ไหม
เยอะครับ
อร่อยมาก
ลูกตาปลาเลย
ครับ
ลูกตาปลาผมไม่เคยพลาดจะบอกให้
นะ
ครับ
นี่
พี่อ้อยอยากกินป่ะ
อืมทำไม
อืม
อยากกินไหม
นี่
ตาปลาไม่ใช่คนละแบบนั่นอยู่ที่เท้าไม่ใช่ไม่ใช่นั่นคนละอันนะคนละอันนะ
ไม่ถามถามพี่อ้อครับผมถามพี่อ้อ
ไม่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 ต้องคนละอันคนละอันรู้แล้วฮะคนละอันนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือส่วนท่านผู้ชมฟังแล้วนะฮะกลับซ้ำอีกทีเดียวนะฮะ เล้ง นะครับเป็นน้ำสต๊อก
สต๊อกเล้งครับ
และวิธีการที่เขาทำเขาบอกหมดเรียบร้อยแล้วผมว่าไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแต่สำคัญที่สุดเลย เวลาที่จะมากินด้วยมันมีวิธีกินอีกสองวิธี
อันนี้คือจิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับ
ครับ
ครับคือตัวปลาหัวปลาเนี่ยนอกจากกินเป็นเป็นต้มยำแล้วยังหยิบชิ้นออกมาจิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
ครับ ตะ
ใช่ครับผม
ได้
ตะเกียบจิ้มออกมาแล้วก็อืมสักนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่อย่างอร่อยเลยและ อันนี้เป็น
เต้าเจี้ยวซีฟู้ดครับ
เป็นเต้าเจี้ยวซีฟู้ดคือเหมือนกันแหละครับแต่ว่าแทนที่จะเป็นเต้าเจี้ยวเฉยๆก็ใส่พริกใส่มะนาว
สำหรับคนที่ชอบรสจัด
เปรี้ยวเผ็ด
ที่ชอบ
หน่อย
จี๊ดจ๊าดหน่อย
รสเผ็ดจี๊ดจ๊าดน้ำตาลมะนาวว่าง่ายๆปรุงลงไปก็กลายเป็น
ซีฟู้ดเต้าเจี้ยว
เต้าหู้ซีฟู้ดวิธีการเป็นอย่างนี้
ครับผม
หมดสิ้นเรียบร้อยแล้วครับขออนุญาตนะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
ครับผม
เชิญฮะเข้าประจำที่ด้านโน้นเลยฮะ
ครับ
อืม
ผมเนี่ยนะฮะผมหาตาปลาก่อนนะครับ
ครับ
ตาปลา
หาตาปลาก่อนนะครับ
ตาปลาพี่อ้อจะกินไหมฮะ
<laughs> นี่ผมเอาตรงนี้ก็ได้ครับว่าเหงือกก็ได้ครับ
อ่า
ตรงนั้น
ครับ
อืม
อ๋อ
อุ้ยพี่วัดไม่เอาตาไม่เอา
ไม่เอาเหรอไม่เอากำลังหาอยู่เอามานี่ไป
นี่อ่ะเอาไหมฮะ
หนูหนูเดี๋ยวหนู
อ๋ออ๋อ
อย่างนี้พอ
รอกระบวยครับผม
อ๋อรอกระบวยอ่ะ
เอาหลอกกระบวยเชิญฮะเอาอะไรครับบอกผมมาให้
หนูตักเองได้ครับพี่ณวัฒน์
เออเอา
ผมผมเรียนท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
การได้รับทานต้มยำหัวปลาเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นอะไรที่โรแมนติกมาก
ครับ
นับวันยิ่งจะหาทานยากเข้าไปทุกที
ใช่ครับ
ครับ
ต้มยำเนื้อปลาเนี่ยมันหาได้เพราะตัวหนึ่งเนื้อปลาส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยแต่ตอนส่วนที่เป็นหัวเนี่ยมันหาทานยากจริง
ครับ
ใช่ครับตัวหนึ่งมีน้อยมันเลยราคาสูงหน่อยครับ
ๆใช่ ราคาสูงหน่อยแต่มันได้ความโรแมนติกมันได้ความรู้สึก
ธรรมดาปลาตัวหนึ่งนี่มีกี่หัวครับหัวเดียว
มีตัวเดียวครับพี่
เอ้า ทำ ทำไมทำไมทำไมที่นกยังมี
ข้าวไหมอ่ะ
ไม่ครับ
สองหัวเลยฮะ
เอาใช่ฮะ
ฟิลฟิล
ครับผม
ไปครับไปไหนก็ไปครับ
เดี๋ยวลองรส โอ้ยกินต้มยำแบบมะนาวพุ่งเลย
เด็ดครับ มันเป็นอะไรที่อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมจริงนะว่าถ้าท่านมีโอกาสและได้ทานต้มยำหัวปลาจะเป็นอะไรในชีวิตเชิญทางด้านนี้เลยครับที่มีความสุขมากๆลองไปทำดูแต่วันนี้อย่างน้อยสุดท่านมีความรู้แล้วว่าคำว่าต้มยำหัวปลาหรือปลาเขาใช้กับน้ำสต๊อกอะไรและต้องเลือกปลาอย่างไรและต้อง
ครับ
ใช่ครับ
ทำอย่างไรถึงจะอร่อย
แล้วก็มีฝากไว้นิดนึงครับ
ครับ
ทุกอย่างมีวัตถุดิบวัตถุดิบที่ดีทุกอย่างมีคุณภาพทุกอย่างต้องออกมาดีครับ
นี่สำคัญมากวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านข้าวต้มปลาห้าแยกพลับพลาชัยนะครับขอขอบคุณคุณวิรัตขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร
ร้านสุรินทร์โภชนาจังหวัดสุรินทร์มาจังหวัดสุรินทร์ไม่กินข้าวต้มเจ้าเก่าแก่ดั้งเดิมถือว่าผิดเป็ดคั่วเค็มที่ร้านสุรินทร์โภชนาเนี่ยเขาจะไม่ได้มีน้ำจิ้มอะไรให้เขาจะกินกันเปล่าๆแบบ
อืมอร่อย
อืม
นี้ครับเนี่ยก็จะเป็นหนังทั้งหมดแบบนี้
คุณณวัฒน์อร่อยมาก
รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มเกินไม่จัดเกินไม่แห้งเกิน
ใช่ ข้าวเหนียวดำเปียกครับ
รสชาติลงตัวที่สุด
ตั้งแต่กินข้าวเหนียวดำเปียกมา
นะ
คำว่าลงตัวที่สุดที่คุณณวัฒน์พูดเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องที่สุดแล้วพี่เอาไปเลยครับ
อืม ครับ
สิบคะแนนเต็มครับ
คะแนนเต็ม
เย้
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตาม
อ่า
ครับ
เราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละ คนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน